เป็นงานสั่งตัดนะคะ ตัวนี้แล้วผ้านะคะเป็นสีพาสเทลแล้วดอกสวยมากเลยนะคะ มีเฉลียงสีอ่อนๆนะคะ มีเฉลียงสีอ่อนๆเนี่ยให้เราเห็นอย่างนี้นะคะ ผ้าตัวนี้เป็นมีหลายสีเลยนะคะ ก็มีสีครีม สีชมพู ตัวนี้จะเป็นชมพูนูดนะ ที่เพื่อตัดให้ลูกค้าตัวนี้เป็นชมพูนมนะคะ แล้วก็สีฟ้าสีเหลือง แล้วก็ครีมจะมี2ครีมนะคะ มีครีมดอกน้ำเงินนะคะ แล้วก็ครีมดอกส้มนะคะผืนละ200 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วตัวผ้าเนี่ยค่ะ มันจะเป็นอย่างนี้เลย ตรงเฉลียง ตัวนี้ลูกค้าบอกเอาเฉลียงมาไว้ด้านหน้านะคะ เอาเฉลียงมาไว้ด้านหน้า แล้วก็ ตัวผ้านะคะ จะเป็นอย่างนี้ด้านหลัง สวยมากลายนี้นะคะ สั่งได้เลยผ้ากว้าง2 เมตรนะคะ ราคา200 บาทเท่านั้นนะคะ ก็ ลูกค้าท่านนี้รอรับสินค้าเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ส่วนใครอยากได้ผ้าไปตัดกับช่างประจำหรือเอาไปตัดเป็นอะไรนะคะ สั่งได้เลยนะคะ สีมีตามนี้เลย ขอบคุณค่ะ